สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ร่วมชะตากรรมทั้งหลายค่ะ ต้องยอมรับจริงๆเลยนะคะว่า รัฐบาลสังกบวยนี้นะคะ มันมีความชั่วที่เราด่าไม่ทันจริงๆ ในแต่ละวันนี่มันมีลำดับการของความชั่วที่ผลิตออกมาได้ ชนิดที่ว่า ไม่มีวันไหนเลยที่เราสามารถจะหยุดด่ามันได้อะค่ะ พูดตรงๆนะวันนี้ป้าแบบป้าอยากหยุดป้าอยากพักป้าแบบไม่อยากจะรับรู้อะไรอะ แต่ว่ามันก็ต้องมานั่งรับรู้ ต้องมานั่งทำในเรื่องที่ไม่ได้อยากทำแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำเลยอะแต่มันสุดทนทนไม่ได้อะ ฮะ ไอ้รัฐบาลสังกบวยไอ้รัฐบวยหัวโครกนี่มันต้องการอะไร มันต้องการอะไรคะ กับคนจนที่ไปเรียกร้องหน้ากระทรวงการคลังมันบอกว่าโดนจ้างไป กับคนจนที่ไปเรียกร้องหน้ากระทรวงการคลังมันบอกว่าไม่จนจริง มันส่งคนลงพิสูจน์ กับกองทุนพยุงหุ้นตลาดหุ้นกับมึงอุ้มการบินไทยเนี่ยมึงไม่ต้องพิสูจน์ มึงสมองกลับด้านนะคะ ฮะ มึงตัดสินใจอุ้มคนรวยมึงไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ในขณะที่มึงอุ้มคนจนนี่มึงตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีก มึงเป็นรัฐบาลอะไรของมึงวะ ฮะ รัฐบาลอะไรที่มันกำจัดประชาชนวะ รัฐบาลอะไรที่มันกำจัดคนจน มันกำจัดคนดีๆมันกำจัดคนช่วยคนมันกำจัดหมด ฮะ ใจคอมึงจะบอกว่าให้เหลือแต่ข้าราชการเหรอประเทศนี้ แล้วใครจะทำงานส่งเสียภาษีให้มึงใครจะเสียภาษีป้ายถ้าธุรกิจแต่ละคนอยู่ไม่ได้คนจนอยู่ไม่ได้ใครจะมาเป็นคนก่อสร้างให้มึง ฮะ ใครจะเป็นขี้ข้ารองมือรองตีนมึงใครจะขับรถให้มึงใครจะล้างรถให้มึงใครจะคอยพี่นอกพี่เทามึง ถ้าคนจน คนไม่มีอันจะกินมันหมดประเทศนี้ไปมันฆ่าตัวตายกันหมดอะไรคือสิ่งที่มึงต้องการ มึงตั้งใจให้ประเทศนี้เหลือแต่คนรวยหรือยังไง ฮะ ทำไมการที่จะต้องขอเงินเยียวยา 5,000 บาทซึ่งเป็นเงินของตัวเองนี่มันจะต้องพิสูจน์ความจน ทำไมคนที่ไม่ได้เงินเยียวยา 5,000 บาทมึงไปจ้างเอาซอร์สออกมาพิสูจน์ตามบ้านเขาว่าบ้านเขาจนจริงไหมทั้งที่นโยบายของมึงที่มึงออกมาปิดประเทศนี่มึงมาปิดเมืองปิดบ้านปิดเมืองหยุดทุกสิ่งทุกอย่างนี่ทุกคนกระทบหมดอะ มึงพักพิสูจน์อะมึงทำไมต้องพิสูจน์วะทำไมมึงไม่พิสูจน์การบินไทยว่าการบินไทยมันจนจริงไหมแล้วมันจนเพราะอะไรทำไมมึงไม่ไปพิสูจน์ว่ามึงสั่งเครื่องบินมาทำไมกี่ลำกี่ลำที่มึงไปจอดอยู่ที่สนามบินเนี่ยมึงจอดเพื่ออะไรมึงสั่งมาทุกรุ่นทุกไซส์อะแล้วมึงจอดอะจอดแล้วมึงไม่ได้จอดฟรีอะมึงต้องจอดมึงเสียค่าจอดอะมึงสั่งมาทำแปะอะไร มึงสั่งมาบรรทุกตายายมึงเหรอฮะ สั่งมาเพื่ออะไรทำไมมึงไม่ไปพิสูจน์ล่ะ ทำไมมึงต้องมาพิสูจน์ป้าทองสาดาหามึงต้องไปที่บ้านเขาว่าเขาไม่ได้จนจริง ฮะถ้ากูบอกว่าวันนี้เนี่ยกูสะสมเงินที่กูสะสมมา 5-6 ปี 7-8 ปีเนี่ยกูถอยหลังลงทุกๆวันน่ะกูสะสมเฉพาะสมัยท่านยิ่งลักษณ์อะตั้งแต่ทอง 25,000 กูซื้อทองได้20 บาททุกปีกูต้องช้อปปิ้งทองอะ วันนี้กูค่อยๆขายแดกจนจะหมดอยู่แล้ว ฮะ กูต้องพิสูจน์ความจนไหมว่ากูจนแล้วกูได้ผลกระทบจากสิ่งที่พวกมึงบริหารเนี่ย ฮะมึงตั้งใจให้ทุกอย่างมันหมดไปใช่ไหม ถ้ารถถูกยึดบ้านถูกยึดรถมึงไปขายใครวะบ้านไปขายใครวะ มึงอยู่กันทันไหมอะ บ้านที่มึงอยู่คฤหาสน์ที่มึงอยู่ฟรีทุกวันเนี้ย มึงจะย้ายมาอยู่บ้านกูไหม ถ้าบ้านกูถูกยึดอะแล้วมึงยึดไปมึงไปขายใครในเมื่อคนอื่นเขาไม่มีปัญญาซื้อ ใครๆก็ไม่มีปัญญาซื้อมึงจะกวาดล้างไปขายใครมึงตั้งใจให้ประเทศนี้โควิดเป็นศูนย์เป็นศูนย์เพื่ออะไรเหรอมึงจะให้มึงให้ประชาชนคนจนหมดประเทศไปเพื่อให้โควิดเป็นศูนย์แล้วมึงเอาแผ่นดินนี้มาขายคนรวยเหรอ คนรวยไหนเขาจะมาอยู่นักหนามึงกวาดล้างเพื่ออะไรเนี่ย เมื่อไหร่มึงจะหยุด เมื่อไหร่จะถึงจุดจบ เมื่อไหร่มึงจะพอสิ่งที่มึงกอบโกยเนี่ยมันเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตพวกมึงแล้วใช่ไหม มึงกอบโกยแบบที่ว่ามึงจะไม่มีโอกาสกอบโกยอีกใช่ไหมและสิ่งที่พวกมึงแสดงออกทุกวันนี้มึงแสดงออกชนิดที่ว่ามึงไม่ต้องเกรงใจใครเลยใช่ไหม เพราะพวกมึงใหญ่ที่สุดแล้วในแผ่นดินนี้ใช่หรือไม่ มึงกำลังทำอะไรกันอยู่ ฮะ ประเทศแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองวันนี้แม่งไม่มีธรรมและแม่งไม่มีทองและมันไม่มีจะแดกในน้ำมีปลาในนามีข้าวแต่คนต้องไปเข้าแถวขอของแจก มึงทำให้คนที่เขาลืมตาอ้าปากได้เดินได้บนขาตัวเองต้องกลายเป็นขอทานกูถามว่ามึงทำเพื่ออะไร จุดประสงค์ของมึงมึงตั้งใจให้เกิดอะไรขึ้น มึงผลิตเหล้าเบียร์มาถ้าพวกกูไม่มีปัญญาซื้อมึงจะขายใคร ฮะมึงแดกกันเองมึงแดกไหวไหม มึงบ้าหรือเปล่า เมื่อไหร่มึงจะหยุด มึงหยุดได้แล้วประเทศนี้มันไปไม่ไหวแล้วอีสลิมทั้งหลายมึงอยู่ไหนมึงออกมาเป่าได้แล้วประเทศนี้ต้องการให้พวกมึงมากู้ชาติแล้ววันนี้ มึงออกมากู้ชาติได้แล้ว ชาติล่มจมของจริงลูกม.33ประกันสังคมมีใครได้หรือยัง มีใครได้หรือยังสลิมกู้ชาติมึงอยู่ไหน มึงออกมาได้แล้วเที่ยวนี้มึงไม่ต้องเป่านกหวีด มึงไปเอาแซกเทนเนอร์แซกโซโฟนมึงไปเอาแต่วงมึงไปเหมามาเลย แล้วมึงมาเป่ากู้ชาติเข้าใจหรือยังชาติมันไปไม่ได้แล้วมึงเข้าใจหรือยัง